อย่าบังเล่าไงมาสิ สูงกับใครเพื่อน เป็นไร ทะเลหมอกอายเว นี่ทำไมยื่นพุงเยอะวะ
แล้วอ่ะ ปากไม่แดง
ใกล้เกินเห็นตีนกา แม่งยิ่งสวยๆอยู่ สวยเยอะเลย
เออสามีอยู่แล้วไหม
พี่โคตรเสียวเลยอ่ะ
เออ
สูงมากๆจากสะพานเนี้ยแล้วก็ถ้าเรามองไป
ไปแล้วไม่เสียวเหรอวะ
อีกส่วนหนึ่งนี่สูงจริง
ขนลุกอ่ะ
สูงมากกลัวว่าโทรศัพท์หรือกล้องจะหล่นลงไป แต่ว่า ลองหันไปทางโน้นก็จะเป็นภูเขา แล้วรอบๆภูเขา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 
เอามองข้ามมานี่ดีกว่า เอา
โอ้โห
วัน
จัดฉากกันใหญ่
ลงนี่ว่ะ เฮ้ยมันไม่สวยอย่าถ่ายใกล้เว้ย
ซูมก็เห็นแต่หน้า
เอา
เอาพี่แป๋วมาข้าไม้ปีผัดไทย
เอา
พอเรามาถึงสกายวอล์ก โซนแรก เขาห้ามรถส่วนตัวขึ้น เราก็เลยต้องให้ รถ สองแถว พาขึ้นซึ่งเป็น คนในพื้นที่นะครับหัวละ50 บาท นะครับ แล้วก็ ระยะทางที่ ขึ้นไป ก็น่าจะประมาณสัก1 กิโลได้ นะ แล้วก็มีที่พักรถเป็นระยะระยะ แต่เราไม่เข้าใจว่า มันน่าจะเอารถส่วนตัวขึ้นไปได้แต่ไม่เป็นไร ก็ ถือว่าสนับสนุน เจ้าถิ่นหรือ คนที่ทำงานในพื้นที่ให้มีรายได้และกัน นะครับ แล้วก็ เดี๋ยว ลองดูครับว่า มัน จะสวยงามแค่ไหน ตามผมมาเลยครับ เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับผม ขอแบ่งสกายวอล์กหรือพื้นที่ข้างบนเนี่ยเป็น2โซน โซนแรกเนี่ยเป็นโซน ดั้งเดิมนะครับก็จะเป็นจุดสูงสุด ของ ภูเขา ที่เขา สร้างอาคารเล็กๆขึ้นไป แล้วก็สวยงามพอสมควรแต่มันก็เล็กเกินไป แล้วก็ปัจจุบันก็จะมีโซนใหม่ อันนี้เป็นโซนเดิมนะครับ เล็กๆนะครับมันไม่สามารถรับผู้คนจำนวน มากๆได้ นะแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ย เขาสร้างอาคารขนาดใหญ่ขึ้นมาที่เป็นจุดชมวิว ที่เป็นกระจกอะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆท่านผู้ชม ขึ้นไปข้างบนโน้น ก่อนที่จะพาขึ้นไปชมจุดชมวิวจริงๆ ก็ผมก็อยากจะพามาชมร้านกาแฟที่อยู่ข้างๆ นะครับ ก็ ตอนที่มาเนี่ย เขา รู้สึกว่าปิดร้านแล้วนะครับ แต่ ก็เสียดายที่ไม่ได้เข้าไปรับประทาน นะ แต่ก็อยากจะ เข้าไปถ่าย ให้เพื่อนๆได้ ชม รูปแบบการทำร้านกาแฟ ว่าสวยงามประมาณไหน เขา ยกพื้นสูงขึ้นมา กับต้นไม้ นะครับ แล้วก็ ทำธรรมชาติ ดู กลมกลืนกับ ความสูงของต้นไม้ รู้สึกว่า ร่มรื่นแล้วก็ สบายสบาย อันนี้อยากนำเสนอให้เพื่อนๆได้เห็น นะฮะก่อนที่ จะพาเพื่อนๆท่านผู้ชม ขึ้นไป จุดชมวิวจริงๆ มาถึงตรงนี้ต้องลงทะเบียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องลงทะเบียน
เป็นการนับจำนวนคนยอดคนแต่ละวันค่ะเช็คยอดว่าวันหนึ่งมีคนเข้าชมกี่คนค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ ครับแล้ว
ตัวกระจกจะอยู่ชั้น3ค่ะพี่
เรา ที่เนี่ยคนมาเยอะๆจริงๆอะช่วงไหน
อ่า ถ้าเยอะสุดยอดเยอะสุดค่ะจะเป็นช่วงปีใหม่ปีที่แล้วเป็นหมื่นเลยค่ะ
เสาร์อาทิตย์ อ๋อ อืม
ปัจจุบันก็เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะค่ะ
อืม
1,000 2,000
จ้าขอบคุณมากจ้า แล้วก็
ค่ะ
มาถึงตรงนี้เดี๋ยว เราจะขึ้นข้างบน เราจะขึ้นข้างบน ด้วยการ
หมายถึงหน้าบ้านตัวเองเหรอ
ขึ้นลิฟต์ไป ขึ้นลิฟต์ไป นะอาคารนี้ อยากให้เพื่อนๆเห็นว่าลักษณะอาคารเป็นอย่างไร แต่ผู้ดูแลส่วนเขาบอกว่า ผู้สูงอายุเนี่ยก็ให้ใช้ลิฟต์ขึ้นได้แต่ว่าถ้าเป็นบุคคลทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะให้เดินขึ้นไป
เราบอกว่าเป็นกระจก
ไอ้ที่เราไปนั้นกระจกเลย
รู้อย่างเงี้ยขี้ ไอ้นู้นเราไปเป็นกระจกไอ้นั่นน่ะเยี่ยวเลย
ไอ้ไอ้นี่
ถ้าเป็นกระจกอะเยี่ยวเลยกลัวอ้าว
ลองขึ้นไปบนโน้นคุณพัดโน้นขึ้นบนโน้นแล้วก็ถ่ายมานี่ ขึ้นอีกชั้นหนึ่งไหมอ่ะ
เขาเก็บเหรอ
เอาเร็วเร็วเร็ว
อุ้ยแดดเผาเป่า
ข้าววันเล้งว่ะอยากไปเบตงมากเลย
อ๋อนั่นแหละกระจก
อยากไปเบตงมากเลยเพราะว่าเบตงดีกว่าที่นี่
ไม่คุ้มต้องไปเมืองพี แค่นี้เองเราคิดว่าเป็นกระจก
ไม่ถ้าว่าอยากถ่ายลงโน้นลงขึ้นบนโน้น
ทั้งหมดเลยเนี่ย
เอามีแต่เราเอากันเล่นได้
รู้มันบอกว่าไม่05กับ5ขึ้นสกายวอล์กแต่ตอนนี้เราเป็น4 คน5คนไม่ได้แล้ว ไอ้นี่แหละที่กลัว ทางออก เนี่ยที่กลัวก็คือแบบนี้ ถ้ามอง
ไอ้นู้นกระจกหมดเลยนะจากนั้นเลยไม่หมดเลย
นั่นแหละน่ากลัวไม่นั่นแหละคือกลัวแบบนั้นไงว่าจะเป็นแบบนั้นกลัวไม่ค่อยกล้าเดิน
อันนี้น้อยอ่ะ
มันเขียวมันเขียว เราเวลาจะเดินต้องเดินที่เป็นคันคาน
คนแหลกกันเซี่ยวกันเลยแต่ว่า
เขียว
ร้อนจังเลย
หลอน
โอ้ตา
มาท้ายไล่ๆคนด่านึง
ท้าย
ตากลองพี่นี่
ไม่ท้ายผีคนเดียวกันถึงเดียวคอยนั่งอยู่ ห้ามปีนระเบียงใครมันจะปีน
สวยจัง
เดี๋ยวเราไปทำให้ม้วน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 เลยอะไรว่าลุง
ต้องเป็นร้อยเม็ดแรก
ขึ้นมา
นี่ต้องเอาพันนี้ถึงได้เลขกว้าง
คุณโตนมาเร็วจ้ะถ่ายมัน
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชม ผมยืนอยู่บนสกายวอล์กของ
เอา
ไอยาเวง
อุ้ยตรงนั้นน่ะสวย
อำเภอเบตง จังหวัดยะลา
ตูน สองคนมาเร็ว
อุ้ย
ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงบ่ายสองโมง
โลโบ เราอยากสวยสวยไป
ร้อนๆเลยร้อนๆเลย
เอาแป๊ว
เอาคุณตูนถ่ายให้เรา
ไป
คุณตูนเอา
ถ้างั้น
อุ้ยเราถ่ายรูปไม่เป็นนะ
เป็นตากล้อง
ไม่เป็นเหรอเนาะ
เดี๋ยวให้พี่พัดดีกว่า
เป็นโอพี่ผัดแกยุ่งแกเดี๋ยวมาแล้วมา
ไม่
ให้พี่พัดถ่ายให้
กดเนี่ย
เอา
เอาไปให้ตรงที่ใบ
ไม่เป็นไร
แต่ไม่รู้กลัวอะไรคุณตูน
สองคนก่อนนี่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ย โอ้ตรงนั้นพี่พัดมันกลัวพี่พัด
มองสิ
ไปเลย
ก็ถอยหลังมาเอา
เอาแค่นี้พอ
ไปอีก
มาอีกนิด
ไม่ไป
ลากเลย
ด้นถอยหลังด้นถอยหลัง
ลากช้าปะวะ
ไม่เอาพี่พัดตูดก็ร้อน
ไปเลยไปเลยไปเลยไปลากไปเลยลากไปเลย
เอามา
ลากไปเลย
เอาพอ
โอ้ยพี่พัดเรากลัวพี่
ไปเลยลาก
นี่เอา
พัดเรา
ไปเลย
พอแล้วพอแล้ว
กลัว
ได้แล้วได้แล้ว
เอาพอแล้ว
เราไม่ชอบ
เอาเนี่ยพอแล้ว
เดี๋ยวก่อน
พอแล้ว
เสียวขี้แตก ไม่เอาตูดร้อนด้วย
ไปอีกดิ
ไม่เอาไปกูไป
ไอ้นี่มันเป็นต้น
โอ้คุณตูนเลยนู้นโอ้ย
ร้อนก็ร้อนเอาให้เห็นเลยเนาะ
ไหน นู่นเดี๋ยว
คุณพัดต้องขึ้นอันโน้นแล้วก็ถ่ายเรามาตรงนี้ มาหันหน้ามาก่อนสองคน
คือทางบันได
สวยแซ่
ที่เรารู้สึกเสียวๆ
เอา
นู่นเลย
ไม่เห็นเลยนี่ต้องยืนตรงนี้
พื้นที่ที่เรารู้สึกเสียวๆ
โอ้ยร้อนก็ร้อน
ก็คือประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ว่าระยะเนี่ยมัน ไม่ได้กว้างมาก แล้วก็
ตัดออกบ้างนะ
ระยะกระจกก็
เพราะว่า
นี่เขา
ประมาณนี้
ตรงนั้นแหละสวยตรงนั้นนั่นน่ะ
ระยะกระจก แต่กระจก
มันไม่
ค่อนข้างหนา
มาทาง
ให้เพื่อนๆดู ปั๊บ นะแล้วก็ มันมีคานเหล็กใหญ่
เราต้องไปนู่น
เนาะ แล้วก็มีคานเหล็กเยอะเล็ก แล้วก็มีจุดตรงกลาง
ตามไม่ขึ้นเลย
แต่ว่าก็ทำให้หวาดเสียว
เขาขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็มีจุด safety แล้วก็ นี่เป็นกระจกเพื่อ safety
อะไรคนมาทีเดียวเลย
ไม่ร้อน
ไม่น่า
ไม่จริงๆนะ
บรรยากาศรอบรอบ รอบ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 
ต้นทุเรียนไหม
ไม่มั่นใจ
ไหนอ่ะ ไม่ใช่
คุณพัดตรงไปชั้นโน้นแล้วถ่ายเรามาตรงนี้
แล้วก็เดี๋ยวนะ แล้วพาไปดู ว่าทางออกก็คือเสร็จจากข้างบนโน้นแล้ว
มันเสกนี่มั้ง
เรา
สวยกันนะ
ก็จะต้องลงมา
ร้อนก็
เพื่อออกไป
สนเนี่ย
เพื่อลงไป ก็จะมีทางเดินสำหรับลงไป นะ ทางเดิน เนี่ย เดินไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ไปลงด้านโน้นนะครับเป็นทางเดินยาวไป นะฮะ แล้วก็ ในระหว่างทางเดินเนี่ยมันก็มีที่กั้น แล้วมีตะแกรงแต่ก็สูง สูงนะครับ แล้วก็
เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ
ให้เห็นภายนอก
Channel ร้านอาหารยกนิ้วเช่นเคย
ภายนอกภายนอกภายนอก
ก็ถึงนาทีสุดท้ายที่จะร่ำรากันไป ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆท่านผู้ชมมาเที่ยวสกายวอล์กของอำเภอเบตงกันนะครับ